ครับ ผ่อน้ำนอง <coughs> น้ำนอง ดู มาโตนี่ ดู โอ้ ในก็จะโปดแล้วนี่ น้ำมาควักที่แล้ว มันตันเฮก็นี่ คือสวะ <coughs> น้ำนอง ตกก็คืนหู โอ้ หมาดมันบุ่นก็เลย น้ำมันนองเยอะนี่ เมื่อคืนเนี่ย ตอนดึกๆ อะ มันตกไม่หยุดเลย ตกตั้งแต่ 1 ทุ่ม จนถึงสว่างเลยอะ ไม่หยุดตกเลย แซแซแซงั้นน่ะ หนักเป็นบางครั้ง ครับ ถ่ายขึ้นตัวห้วยขอเลยครับ ดู โอ้ ลมเนี่ย <coughs> ตัดไม้ทิ้งนี่ก็นี่ เดินกาดข้างห้วย ตกน้ำนอง ปัดมาไปอุดสะพาน ทางข้าม เฮ้ย มีผู้นำก็งั้นๆ แหละ มันไม่เป็นเรื่อง มันได้กินเงิน ไม่ได้กินเงิน ถ้าได้ที่ไหนมีเงินให้มันกิน ที่มันจะคอยได้ มันจะทำดีซะ ที่ไหนไม่มีเงินให้มันก็เฉยๆ ซะ ทำเป็นไม่รู้ นู่นครับ ลึกนี่ นู่น น้ำหัวเข่านี่ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นละ ขึ้นเลาะแคมละ เมื่อแต่ก่อนไม่รุนแรงขนาดนี้นะน้ำเนี่ย เมื่อก่อนมัน เป็นวังเขาเรียกว่ามันเป็นวังเป็น โม่งมันอะ โม่งที่เป็น พักน้ำน่ะ น้ำมามันก็พักอยู่เต็มให้เต็มวังเต็มอ่างก่อน มันค่อยไหลไป อันนี้มันไม่มีวังไม่มี อ่างอะไรเลย มันมาก็ไปเลย ตรงไปเลย เพราะมันมาลอกคลองอ่ะ เมื่อก่อนไม่ลอกคลองไม่เป็นอย่างนี้น้ำเนี่ย ดูดิเนี่ยมันตรงหมดเลย เมื่อก่อนมันเป็นวังเป็นอะไร น้ำมันไม่ นองไม่รุนแรงขนาดนี้หรอก นี่ นะครับ ขึ้นตัวห้วย <coughs> นี่ก็เที่ยวพอได้นะเนี่ย เนี่ยมามันเมื่อคืนเนี่ย มาถึงนี่เลย โอ้ ตกเยอะเหมือนกันนะ นู่นน่ะ หมาดน้ำ เมื่อคืนนะ ก็นองเยอะเหมือนกันนะโอ้โห ไปถึงนู่นเลย เนี่ยมันไม่รุนแรง ไม่มากพอ มันมากพออย่างปีที่แล้วนั่นน่ะป่าหน่อไม้ท่วมหมดเลยปีที่แล้ว ปีนี้มันยังไม่ทันนะมั้ง ไม่ถึงเวลามัน เดี๋ยวมันรอไปปลาย ฝนเนี่ยมั้ง มันจะกระหน่ำมา ดูครับดู น่ะ ไม้มัน ติดลำคลองหมดเลย ปลูกต้นไม้ต้นไผ่ต้นอะไรมา ติดคลองติดอะไรเนี่ย ไม่มันจะไม่ท่วม นี่มันก็ที่ของผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ มันปลูกกันนี่ ปลูกติดคลอง ไม้ เวลามัน เลื้อยลงมาคลองมันก็ไม่ พันไม่อะไรออกอะ ไม่เพี้ยวไม่ ทำความสะอาดเลย ปลูกแล้วปลูกเลย เนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้ นั่นน่ะเมื่อคืนมันหมากลงไปนู่นนะ โอ้มันก็ไหลเยอะเหมือนกันนองเยอะเหมือนกันนะเมื่อคืนนะ ครึ่งละครึ่งฝั่งละ อีกหน่อยมันก็ เต็มล้นเลยล้นตลิ่งเลยอีกทีนะ เนี่ย เอาไม้ ไผ่ไม้อะไรมาปลูก ติดทางน้ำ เนี่ย มันลงมาติดทางน้ำเนี่ย โอ้โห มันจะไปเหลือเลย นะครับขึ้นก่อนเด้อครับ ไปขึ้นกับหมวยหรอ เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่อีกันเด้อครับ FC ทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจม ขอบคุณครับบ๊ายบาย